สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และคลิปหาทำวันนี้เรามาอยู่กับ shelf สี่เหลี่ยมแบบนี้อีกแล้วเบื่อคุณผู้ชมเอาจริง เบื่อแล้วว่ามันแบบว่าเหลี่ยมไปหมดเลย แต่ก็เนาะไหนๆเราบอกว่าเราจะทำสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะทำมันแน่นอนเรารับปากกับคุณผู้ชมไว้แล้วคำขอนี้นะคะ เป็นขนาด 10x10 ในสไตล์หรูหรา คือจะบอกเลยว่ามันก็แอบท้าทายนะ เพราะว่ามันเหลี่ยมแล้วมันก็มีอยู่แค่นี้เลย แต่ทีเนี้ยถ้าจะหรูหรามากๆอ่ะคุณมีว่าเราเล่นเป็นแบบว่าผนังระดับสูงสุดไปเลยดีกว่า ในส่วนของ layout เราค่อยๆมาวางกันเนาะเราอาจจะขึ้นบันไดทางนี้ไหมแล้วก็ยื่นออกมานิดนึงไหมไม่รู้นะคะ <laughs> ไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยตอนนี้คิดว่าอาจจะทำแบบนี้หรือไม่ แล้วเราจะยกอันเนี้ยขึ้นมาแบบว่าเยอะๆหน่อยนะ ไม่รู้กี่ขั้นแต่ว่าอยากให้มันสูงๆประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาลองติดบันไดกันดูนะคะ ว่าสภาพที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่เอาบันไดยัดเข้าไปด้านนี้ด้านซ้ายแบบนี้ ส่วนด้านขวาตรงนี้เราอาจจะทำเป็นห้องน้ำก็ได้นะ ห้องน้ำของชั้น2ใช่ปะก็จะกั้นห้องแบบนี้ใช่ มันก็จะได้เป็นห้องน้ำเนาะทีเนี้ยสิ่งที่แบบว่าลำบากชีวิตต่อมาก็คือด้านนอกคุณผู้ชมมันเหลี่ยมอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงกันดีนะ สมมุตินะว่าเราจะเอาผนังโค้งใช่ปะมาแบบว่าช่วยให้บ้านนี้มันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น อาจจะวางผนังโค้งไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ ซึ่งพอเราเอามาวางไว้แบบนี้คุณผู้ชมเห็นปะว่ามันกลิชหนักมากเลยพอเราเอามาโปะไปแบบนี้สิ่งที่เราจะทำได้นะ เราจะหยิบพีซของเขาแบบนี้ แล้วก็เอามาวางไว้ที่พื้นทางด้านล่างก่อน หลังจากนั้นนะคะ เราจะทุบพวกรั้วพวกนี้ออกให้หมด เราก็จะได้เป็นพีซเปล่าๆแบบนี้ แล้วถ้าเราอยากทำเป็นโค้งไปเลย เราอาจจะเลื่อนเขาเข้ามาแบบนี้ก๊อปตัวเขาเองออกมาเพื่อที่จะได้มาประกบกันแบบนี้ พอประกบกันแบบนี้เสร็จแล้วเราอาจจะยื่นเข้าไปนิดนึง แล้วเราก็ก๊อปปี้เนาะเอามาไว้บนหลังคาบ้านเราแบบนี้ เห็นปะพอมันมาอย่างเงี้ยมันจะไม่ยืดมันจะไม่มีชีสอะไรเอ่ยยืดออกมาอีกแล้ว หลังจากนั้นเราจะมาเชื่อมพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ด้วยตัว foundation ตัวนี้เราจะลากโอ้โหยากมากยากมากต้องค่อยๆทำนะคุณผู้ชมกับผนังโค้งมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าพอเราเริ่มเข้าใจเขาแล้วเขาก็ยัง bug อยู่ดีค่ะไม่ได้อะไรนะคะเขาก็ยัง bug อยู่ดี หลังจากนั้นเราจะยืดแพลตฟอร์มนี้ขึ้นสักประมาณ3ระดับต่อไปสิ่งที่จะทำอะไรให้เราเห็นภาพนะ เราจะมาใส่ตรงนี้นะคะ เป็น frieze เนาะ ถ้าจะหรูขนาดนี้เราเอาเป็นของ Vampire ดีปะเรายังไม่ค่อยได้เล่นกับของอะไร Vampire เลยเนาะ ทางด้านล่างวงกลมตรงนี้ก็ใส่ให้เขานะคะ เป็นของ base game ตัวนี้ไป ใช่ ให้มันมาเล่นลูกเล่นกัน หลังจากนั้นเนี่ยเราอยากจะได้บันไดทางเข้าแบบว่าให้มันดูโอ่อ่ามากยิ่งขึ้นเนาะ อาจจะเล่นตรงโซนบันไดเนี่ยเล่นเป็นแพลตฟอร์มเอาเข้าบ้าน2 tiles แบบนี้คือไม่รู้เลยว่าสวยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเล่นเป็น4 tiles แบบนี้ให้ดูหรูยิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็ค่อยๆต่อแพลตฟอร์มนะคะ เป็นวงแบบเนี้ยคุณผู้ชม ไปข้างๆกันแบบเนี้ยไหนขอ search pack สิว่าแพ็ค Vampire เนี่ยมันจะมีอะไรให้เราเล่นบ้าง ขอเสาสีขาวๆเลย เอามา อุ้ยต้องตรงนี้1เสา แล้วก็ก๊อปปี้ตัวเองมาตรงนี้อีก1เสา แบบนี้เหรอ แบบนี้ก็ดูโอเคแล้วนะ ถ้ามีข้างหน้าด้วย อุ้ยถ้ามีข้างหน้าก็ดูอุ้ยดูสวยว่ะอุ้ยสวยโอ้ยประตูอันนี้สวยว่ะของอะไรอะ Get Famous อีกแล้วเนี่ยถ้าหรูหรานะหนีไม่พ้น Get Famous เลยเอาสีทองทองแซมเข้าไปให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นแพลตฟอร์มด้านบนก็ใส่เป็นตัวนี้นะคะให้มันดูแบบว่าหลังคาที่มีอะไรแล้วเราก็เอารั้วของ base game นะมันจะมาเล่นลูกเล่นกับหลังคานะคะเอามาใส่ตามด้านบนนี้ถ้ามันเยอะไปเราก็เปลี่ยนนะคะซึ่งเราใช่เราว่ามันเยอะไปอาจจะเอาของ High School Years ตัวเนี้ยมาใส่ไว้เนาะมันจะได้ดูมีลูกเล่นอะไรขึ้นมาบนหลังคาบ้างสงสัยต้องใช้หน้าต่างที่มันเข้าคู่กันนะกับของ Get Famous เขาอะเพราะว่าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะสีมันสีเดียวกันเลยแล้วมันก็พอติดแล้วไปก็มันดูสวยอะหน้าต่างอาจจะติดแค่ประมาณนี้ก็พอเนาะไปเราไปทำด้านในบ้านก็เถอะด้านนอกบ้านนี่ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะคะเพราะว่าคิดว่า 10x10 แล้วก็อาจจะทำอะไรไม่ได้มากมายไปกว่านี้แล้วอะเพราะตัวบ้านมันเล็กมากเนี่ยพอเราติดหน้าต่างแล้วอะมันจะเห็นได้ว่าโซนไหนที่เราจะสามารถเพิ่มอะไรเข้าไปได้บ้างอย่างเช่นว่าโซนตรงเนี้ยเราอาจจะทำเป็นห้องน้ำชั้นล่างก็ได้นะคะมันจะได้ดูแบบว่าmake sense ว่ามีห้องน้ำข้างบนส่วนตัวแล้วก็มีห้องน้ำข้างล่างตรงนี้ด้วยเราว่าถ้าจะเล่นเป็นแพลตฟอร์มอย่างนี้นะเราตีผนังตรงเนี้ยปิดไปเลยแบบนี้ปิดไปเลยอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมให้มันขึ้นมาแบบว่าเป็นห้องส่วนตัวของเขาที่ชั้น2ปิดเป็นห้องแบบนี้ไปเลยนะคะพื้นที่เราจะใช้พื้นนะคะจากของ Vampire เพราะว่ามันดูสวยแล้วมันก็ดูแพงดูหรูมากห้องน้ำชั้นล่างหดไปเหลือแค่2ห้องเพราะว่าต้องการพื้นที่ใดเพิ่มมากๆตรงเนี้ยอยากจะติดเป็นเตาผิงคุณผู้ชมเดินเข้าบ้านมาแล้วก็เจอเตาผิงเลยแต่ทีเนี้ยอยากจะใช้สีที่มันตัดกับพื้นนะคะก็อาจจะใช้เป็นสีเข้มขึ้นมาเล่นเป็นสีน้ำเงินข้างในก็ได้นะน้ำเงินทองทองเพราะว่ายังไม่ค่อยได้ทำบ้านสีนี้เหมือนกันแต่ทีเนี้ยเราจะมีปัญหากับเรื่องไฟเนาะอาจจะต้องติดไฟแบบนี้ให้มันดูแต่งบ้านง่ายขึ้นติดทีวีแบบว่าใหญ่เบ้อเริ่มเทิมแล้วย่อเขาอีกสักนิดนึงนะคะเอาไว้บนนี้โซฟาที่ใช้จะใช้จากของ Get Famous นะเพราะว่ามันสวยมากอะคุณผู้ชมอาจจะเอาโซฟามาวางไว้ตรงนี้ย่อทีวีลงมา1อันไม่งั้นอะสูงเกินไปมากเลยแล้วก็เอาโซฟาเข้าข้างๆนะคะใช้จากของ Vampire มันก็แอบใหญ่ไปว่ะคุณผู้ชม Vampire แอบใหญ่ไปแต่ถ้าเข้ามุมนี้ได้ล่ะ <gasps> ก็สวยเลยนะอุ้ยสีมันไม่ค่อยเข้ากันอะเอาใหม่เอาใหม่คือสีมันจะเข้ากันเนี่ยมันจะต้องใช้จากของ Vampire สถานเดียวเลยอะสลับที่ค่ะสลับที่โต๊ะหรูๆไว้กลางบ้าน1กลุ่มแล้วก็โต๊ะหรูๆนะคะไว้ข้างๆตรงนี้ ตู้เย็นก็จะใช้แบบที่แพงที่สุดไปเลยแล้วก็เอามาวางไว้โซนบริเวณนี้เคาน์เตอร์เนี่ยจะใช้จากของ Vampire นะคะเอามาใส่ไว้แบบนี้เอ้าทำไมไม่ snap กัน ตามันก็ดี ทีเนี้ยอยากจะแบ่งโซนอีกอะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่งั้นนะห้องครัวมันจะดูแบบว่าไม่ค่อยหรูเกินใจไปมากๆเลยอาจจะปิดโซนนี้มาแบบนี้ใช่ให้มันปิดไปเลยว่าโซนนี้คือรับแขกแล้วก็แยกโซนห้องครัวคือด้านนี้แล้วพอมองออกมาหน้าบ้านนะหน้าต่างก็คือกินขึ้นมาเลยอะเราจะแก้ปัญหาหน้าต่างกินขึ้นมาได้ยังไงวะเนี่ยนี่มีตู้ดอกไม้อันนี้มันช่วยเราบังสายตาได้นะคะเยี่ยมเลยขอบคุณมากที่เกิดมานะถ้าอย่างนั้นเราสามารถจัด layout บ้านได้ใหม่เลยนะโดยการที่เอาตู้เย็นมาไว้ตรงนี้ใช่ปะคะแล้วก็เคาน์เตอร์เนี่ยเอามาต่อกันแบบนี้อุ้ยทำไมมันยากวะทำไมหลังนี้มันรู้สึกมันยากจังส่วน piece นี้ลบทิ้งไปเพราะว่าเป็น piece ที่เข้ามุมใช่ไหมคะเราก็เอามาเข้ามุมแบบนี้มันยากเพราะมันต้องหรูนะคุณผู้ชมมันยากเพราะแค่นี้เลยเรื่องแค่นี้เตาที่ดูฮารุฮาราก็คิดว่าจะใช้เตาตัวเดียวกันไปเลยนะคะเป็นตัวนี้เลยเนาะดูแพงแล้วก็ดูหรูมากๆติดที่ดูดควันแบบว่าผู้ดีเขาต้องมีกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราก็จะพูดไปอย่างนั้นเองแล้วก็อ่างล้างมือ <laughs> อยากหรูมากใช่ปะอ่างล้างมืออันนี้ทำจากทองแท้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องชงกาแฟเผื่อว่าอยากจะจิบน้ำอะไรด้านบนตรงนี้มีตู้แบบว่าแอบเก็บของสักนิดสักหน่อยตู้เก็บจานอยู่ตรงนี้2ตู้เติมเต็มผนังขึ้นไปแล้วมันก็จะเหลืออีกแค่เคาน์เตอร์เดียวที่ให้ทำกับข้าวเราก็จะไม่ไปแต่งอะไรเขาอะเนาะต่อไปก็จะเป็นโซนที่นั่งกินข้าวกันนะคะเอ้ยเดี๋ยวเราห้องนี้เข้ายังไงอะ แล้วห้องนี้เข้ายังไงอะเฮ้ยลืมคิดไปเลยเข้าได้สิเราก็แค่ย้ายทุกสิ่งย้ายทุกอย่างมาอีกฝั่งนึงโต๊ะทานข้าวเราอาจจะเอามาวางไว้โซนนี้เนาะอาจจะต้องเดินข้ามโซน living room เพื่อที่จะมากินข้าวหน่อยแต่ว่าเนาะก็ด้วยพื้นที่ที่มันเป็นแบบนี้อาจจะเป็นโต๊ะกินข้าวสีดำๆของ Vampire มันมีแบบว่าเข้าชุดกันก็นั่งแบบหรูๆแบบนี้เลยแต่เธอหรูขนาดเนี้ยไม่ไปซื้อที่ดินที่บ้านมันใหญ่โตขึ้นมาล่ะคะถามใครไปก็ไม่รู้ถามตัวเองนี่แหละเราว่าเราจะใช้ผ้าม่านตัวนี้ว่ะคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบว่าเหมือนแดงเลือดหมูอ่ะแล้วก็น้ำตาลดำทองอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าตัดสินใจถูกหรือเปล่านะแต่จะใส่ไปทั่วบ้านละมีวอลเปเปอร์ที่เข้ากับทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านของ Vampire อ่ะเป็นวอลเปเปอร์สีน้ำเงินก็จะขอใส่ไปตามส่วนต่างๆของบ้านนี้ก่อนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหา feature wall กันอุ๊ยอันนี้ก็สวยขอเลือกเป็นอันนี้ดีกว่าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่อันนี้สวยแบบว่าสวยมากแล้วเราก็จะเอาตู้หนังสือนะคะจากของ Realm of Magic เนี่ยมายัดไว้เนาะ ได้แค่ตู้เดียวเองเหรอเพราะว่ามันจะกินกับตัว fireplace ของเราใช่ไหมแล้วมันก็พอดีมากๆด้วยถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นของ Stranger View นะคะแล้วก็เดี๋ยวขอวางไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเลือกสีกันว่าเอาสีอะไรดีคิดว่าสีดำน่าจะเหมาะกับบ้านเรามากที่สุดเลยแล้วก็ขยับเขาให้อยู่ประมาณแบบว่ากำลังดีตรงนี้เฮ้ยถ้ามีตู้หนังสือสองฝั่งเลยก็ดูดีนะก็ดูดีเลยเราเอานะนี่อุ้ยสวยสวยค่ะด้านในก็มีการประดับไปด้วยดอกไม้ แล้วก็มีแบบว่าดอกไม้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยใหญ่เล็กประปนกันไปมีเทียนบ้างเพราะว่าเราชอบใส่เทียนค่ะเนี่ยอันเล็กอันใหญ่รูปร่างหน้าตาแปลกๆใส่กันไป ทางด้านนี้นะคะเราก็เติมตู้เก็บของเข้าไปตรงนี้ใช่สวยค่ะติดรูปลงไปหนึ่งรูปตกแต่งด้วยของนู่นนี่นั่นเนาะของกุ๊กกิ๊กทั่วไปขาดไม่ได้เลยก็คือต้นไม้นะคะหาต้นที่มันน่ารักปุ๊กปิ๊กแล้วก็ยัดลงไปมีต้นไม้ตรงนั้นแล้วก็ต้องมีต้นไม้ตรงนี้ด้วยอยากได้กระถางสีทองๆหน่อยแบบนี้ขยับให้ใบมันไม่ทิ่มแทงบ้านเรานะคะเพราะว่าใบไม้ใบหญ้าเกมนี้มันช่างทิ่มแทงเสียเหลือเกินข้างๆตู้ตรงนี้ก็มีบริเวณเหลืออีกอะเนาะเราก็เลยว่าเอาเชิงเทียนนี่ของ Vampire นะคะมาแต่งให้มันดูแปลกตาไปเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้อะไรพวกนี้เลยนะเลือกสีให้มันเข้ากับบ้านเราซึ่งอาจจะเป็นสีนี้ไหมไม่รู้แต่ก็ใส่ไปแล้วทีนี้พรมนะเราจะเล่นเป็นสีนี้เป็นดอกไม้ให้มันดูแบบว่าลายชวัดชวอนชวัดชวายแล้วก็วางดอกไม้สีแดงนะคะที่อยู่ในกระถางทองๆแบบนี้ไว้หน้าโต๊ะติดเครื่องทำกำยานนะเป็นโคมไฟนะไว้ตรงนั้นเลือกเป็นโต๊ะสีดำตัวนี้ก็ได้นะคะจากDiscover University แล้วก็เลื่อนเข้ามาให้มันแบบว่าใกล้ๆกับพนักพิงอุ้ยกดผิดค่ะกล่องเอาไปด้วยค่ะจะเอาผนังขึ้นโอ้มันไม่ค่อยเข้ากันเลยเนาะสีแต่ทีเนี้ยขาโต๊ะมันงอๆไงmheemeeก็เลยชอบไงหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาหน่อยก็เข้ากับวอลเปเปอร์เราดีนะเอาหนังสือช้างมาวางไว้สักหนึ่งอันไม่หนังสืออาจจะต้องแบบว่าอยู่ข้างบนนี่หนังสืออยู่บนโต๊ะตรงนี้ไปนะคะใช่หนังสือช้างอยู่ตรงนั้นแล้วตรงเนี้ยเอาดอกไม้อันนี้มาใส่คุณผู้ชมดอกไม้ที่มากับแพ็ค Growing Together ตัวนี้ประมาณนี้ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้ก็ได้ค่ะมันสวยอะคุณผู้ชมแล้วก็อยากได้พรมหน้าบ้านที่ดูมีอะไรก็อาจจะเอาอันนี้มาวางไว้หน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะไฟติดผนังเราเล่นเป็นเทียนดีกว่าใช่เอามาเป็นเทียนติดไว้สองข้างแบบนี้ติดที่ปรับอุณหภูมิไว้ข้างหนึ่งส่วนในห้องครัวก็ใส่สัญญาณกันขโมยกันไฟให้เขานะคะตรงนี้ไปฝั่งข้างในเนี้ยมันโล่งมากๆแล้วก็มันเป็นที่เหมาะเจาะเลยอะสำหรับต้นไม้เท่านั้นเลยก็คิดว่าใช้ต้น base game ดีกว่าต้นเนี้ยสวยสวยมากของ base game นะคะเลื่อนใบไม่ให้มันทิ่มแทงเกินไปบนโต๊ะกินข้าวต้องมีเทียนใช่แบบนี้สีดำๆทองๆพรมใต้โต๊ะกินข้าวนะคะเราจะใช้เป็นตัวนี้ให้มันดูแบบว่าลายชวัดชแวนชวัดชวายอุ้ยมันก็โอเคนะคุณผู้ชมมันก็ดูหรูเวอร์มากเลยทุบไฟทิ้งนะคะเปลี่ยนไฟให้เขากันนี่ใช้ไฟของตัวนี้นะคะมันมาจากแพ็คอะไรสักอย่างหนึ่งอะคุณผู้ชม Vintage Glamour หรือไม่จำไม่ได้นะแต่ว่าแพ็คที่เป็นรูปสูททักซิโดอันเนี้ยไฟในห้องครัวขอเป็นไฟแบบว่าธรรมดาธรรมดาไปนะถ้าแสงบ้านนี้มันมืดหรือว่ามันสลัวเกินไปก็เติม saucer light ดวงเดียวน่าจะพอนะคะให้มันดูแบบว่า อุ้ย หุยดำดำทองทองน้ำเงินน้ำเงิน ไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อนเลย ซึ่งเรา happy นะ สิ่งที่ลืมคืออะไรรีบใส่ก่อน ขยะค่ะ ใส่เป็นขยะที่มีฝาปิดสีดำนะ และแอบไว้ให้ตรงนี้นะ ซิมมันน่าจะเดินได้นะคะ เดี๋ยวเอามา play test แน่นอนไม่ต้องเป็นห่วง ทีนี้พอเดินขึ้นบันไดมาใช่ปะมันก็จะเจอความเวิ้งว้างอยู่ตรงเนี้ย เราว่านะ เราจะทำเป็นเหมือนแบบว่าโซน console table ที่สูงๆ ใช้เป็นตัวนี้นะคะของไอเนี่ย growing together ใส่เข้าไปตรงนี้ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสีไม้ที่เป็นน้ำตาลเข้มขึ้นมา ซึ่งเราก็ชอบภาพจาก growing together นะคุณผู้ชม มันสวยนะ ดูดิ เห็นปะ มันดูแบบว่าเรียงตัวแล้วมันมีอะไรอ่ะ อาจจะเลือกเป็นลาย เราเลือกอะไรอะไรอยู่ เลือกลายคนใส่หมวกใช่ไหม ไม่ เราต้องแมวค่ะ มีแมวไว้ นี้มีล็อกเก็ตไว้ตกแต่งบ้าน เอ้ย หันด้านหน้าหน่อยอ่ะหันด้านหน้าแบบนี้ นกอินทรีนะคะ เอามาทำไมก็ไม่รู้แต่ดูว่ามันเป็น sculpture ที่ดูแพงดี แล้วก็มีเครื่องประทินโฉมสักนิดสักหน่อยไว้ตรงนี้ก็เพียงพอแล้ว อย่าพูดคำว่าพอ ถ้าเรายังไม่หยุดใส่อะไรทั่วไปนะคะ เราอาจจะหาพรมอะไรก็ได้อะมาเป็น runner ตรงนี้ นี่คิดว่าพรมตัวนี้น่าจะดีกว่าทำมาเป็นเหมือน runner ด้านบนตรงนี้นะคะ ใส่ไปตรงกลางเลยหรือว่าใส่ไว้ทางนี้น่าจะสวยกว่าโอ้แบบนี้ดูสวยกว่า แล้วก็อย่างเงี้ยเราทำเป็นเหมือนที่นั่งแบบว่าย่อมๆได้เลยนะ เนี่ยเราก็เอาเก้าอี้ตัวหนึ่งมาเอนไว้อย่างนี้ก็ได้แล้วอะสวยเลย ขอเทียนมาติดหน้าห้องนอนด้วยค่ะ ติดไว้ฝั่งคันนี้ค่ะ เยี่ยมค่ะ ห้องนอนนี่คือแบบว่าอยากได้แบบทัวร์แม่ ทัวร์แม่ที่แบบว่าเตียงแบบอลังการ นี่ทัวร์แม่สีน้ำเงินทองที่อลังการสุดๆไปเลย ฝาบ้านเรามันก็ทองไม่เคยจะเข้ากันเลยเนาะอาจจะต้องเป็นเล่นเป็นดำแทน ทัวร์แม่จะแคร์เพื่อโต๊ะข้างๆนะคะ แล้วก็ไฟตั้งโต๊ะแบบนี้ไปเลยสิคะ มีพรมอยู่ที่ปลายเตียงเป็นยังไง เออ เอาสิ สมมุติว่าตู้เสื้อผ้าอะตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน2 tiles แล้วก็ประตูห้องน้ำขยับมาตรงนี้ มีต้นไม้ได้ แต่ไม่มีตู้เสื้อผ้า เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีตู้เสื้อผ้า <laughs> ไม่มีคอมพิวเตอร์ค่ะ ไม่เป็นไร เราก็เป็นคนที่ชอบหอบแล็ปท็อปไปทำที่นู่นที่นี่เนาะ ก็ใส่แล็ปท็อปเครื่องดำๆเครื่องสีดำเครื่องหนึ่งไว้ให้เขาตรงนี้ ต้นไม้ในนี้มันไม่สะใจคุณ mheeMEE เท่าไหร่เลย ขอเลือกต้นไม้ใหม่สักครู่นะคะ เออ ใช้เป็นต้นนี้ไปซะยังจะดีกว่าเลยให้มันมีความเขียวขจีขึ้นมาบ้างเนาะ ปลายเตียงเนี่ยเราก็อาจจะต้องติดเป็น artwork ที่เหมาะกับบ้านเราก็คืออันนี้ของ Realm of Magic นะคะ มันโซยเติมไฟให้กับห้องนอนห้องนี้นะคะ ไฟไม่ต้องเยอะมากนี่ลบ saucer light ออกไปอยากได้แสงแบบว่าสลัวสลัวมืดฟ้ามัวดินไปเราไปทำห้องน้ำกันต่อเลย ห้องน้ำเราใช้เป็นสีน้ำเงินอันนี้จากของสปาเดย์ดีกว่าเนอะจะได้เชื่อมโยงพื้นที่ของบ้านบ้าง พื้นก็ใช้สีเดียวกันแบบนี้ไปเลยเออในส่วนของตัวห้องน้ำเนาะอยากจะได้อันเนี้ยคุณผู้ชม แต่ทีนี้ถ้าสีน้ำเงินอีกมันก็ซ้ำซากใช่ปะเราก็อาจจะเป็นสีดำเทาแบบนี้นะคะแล้วก็เลื่อนมาใกล้ๆกัน เพราะว่าจะต้องทำเป็น double sink คนรวยๆอะค่ะบ้านหรูๆอะครับ กระจกจะใช้จากสปาเดย์ตัวนี้นะคะ มาวางแล้วก็กด Shift นะ หลังจากนั้นกด Ctrl 9 เลื่อนอีก piece หนึ่งขึ้นไปให้มันแบบว่า สุดๆอย่างนี้พอมันพอดีแล้วเราก็วางก็จะได้เป็นแบบว่ากระจกที่ใหญ่ที่สุดตู้อาบน้ำแบบว่าหรูสุดใจขาดดิ้นไปเลยนะครับก็ต้องเป็นตู้นี้หรือตู้อาบน้ำจะเอาไว้ทางนี้ดีนะ ไม่ตู้อาบน้ำเราจะเอาไว้ทางฝั่งคันนี้นะแล้วก็ทางด้านนี้เราจะใส่เป็นโถส้วมแทนโถส้วมจะใช้สีขาวนะคะแล้วก็จะเล่นเป็นตัวนี้เพราะว่าเราจะใส่ตู้สีอะไรอย่างเงี้ยไว้ตรงนี้เป็นตู้เหมือนแบบว่าเก็บของนู่นนี่นั่นมันไม่มีสีดำหรองั้นเอาสีเทาไปแล้วกันเนาะห้องน้ำก็ควรจะมีต้นไม้ดีๆสักต้นหนึ่งในรูที่เหลือตรงนี้เราจะใส่เป็นต้นไม้ดีไหมอะคุณผู้ชมมันก็ดูแบบว่าเยอะเกินไปอะอาจจะได้เป็นตู้เก็บของอีกอันนึงนะคะที่ไว้ในนี้ไว้ได้ยังไงก่อนไม่รู้เลยแต่ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดอะไม่งั้นมันเป็นช่องที่เหลือไม่งั้นนะต้องจัด layout ห้องน้ำใหม่นี่เอามายัดเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วก็ตู้ฝั่งนี้เอามายืนแบบนี้แล้วเราก็จะใส่อันนี้เข้าไปได้อีกอันนึงเลยเป็นผ้าเช็ดตัวอยู่ตรงนี้หน้าตู้ตรงนี้ไปนี่สิใช่เลยเพียงแค่จัด layout บ้านเท่านั้นแหละพรมในห้องน้ำก็จะเป็นพรมแค่หน้า shower ตรงนี้เนาะอันหนึ่งแล้วก็ติดกระดาษทิชชู่ติดที่เช็ดมือนะคะย่อขนาดลงนิดนึงเอามโนว่าเป็นที่เช็ดมือไปมีที่โกนหนวดไฟฟ้า มันก็ต้องมาพร้อมกับแปรงสีฟันไฟฟ้าแล้วก็มีสบู่ล้างมือมันก็ต้องมาคู่กับยาสีฟันสิคะใช่เยี่ยมยอดค่ะห้องน้ำจะเปลี่ยนไฟให้เขาเนาะไฟที่มันจะดูหรูเนี่ยเราจะใช้เป็นเชิงเทียนอันนี้นะคะของ Vampire เนาะก็จะใส่ไว้ให้ตรงกลางห้องน้ำแบบนี้เลยบ้านหลังนี้ก็จะแสงสวยๆหน่อยซึ่งด้านในเนี่ยเราพอใจมากๆเลยมันดูหรูหรามากจริงๆนะคุณผู้ชมทีเนี้ยด้านนอกบ้านเนี่ยคือตัวยากสำหรับเราเพราะว่าไม่รู้เลยอะว่าจะแต่งบ้านเป็นยังไงดีอะเล่นเป็น <laughs> brick ตัวนี้ก็แล้วกันเนาะไม่แน่ใจว่าจะทำออกมาได้เป็นยังไงอ่ะคิดภาพไม่ออกเลยนะคะพื้นข้างบนเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าพื้นอันนั้นอยู่ข้างบนนี้บ้านเราออกมาดูไม่ได้แน่นอนใส่เป็นพื้นสีดำอันนี้ไว้ให้นะคะด้านบนบ้านต่อไปก็จะขอตีรั้วก่อนเลยเนาะอันนี้คือขนาดบ้านของเราแบบนี้ออกมาด้านข้างๆบ้านแบบนี้ดีไหมแล้วก็หดเข้าไปตรงนี้ถามใครก่อนเล่นอยู่คนเดียวถามใครถามเก่งโอ้ยประตู Vampire อันนี้คือใช่เลยอะแล้วมันมากับรั้วอันไหนของ Vampire เหรอต้องหาก่อนนะ Vampire Vampire อ๋ออันนี้ค่ะอิโจเก อิโจเกเป็นบ้านที่มีแค่ส่วนหน้าบ้านอันเดียวเท่านั้นเลยนะคะเพราะว่าบ้านมันขนาดเล็กมากๆพื้นเราจะใช้เป็นพื้นหินสีดำอันเนี้ยของ Vampire คุณผู้ชมเดี๋ยวนะต้องขอแบบว่าวาดลงไปก่อนซึ่งด้านบนนั้นอาจจะยังไม่ใช่นี่จะให้ลากออกมาจนถึงตรงนี้เลยใช่ลากออกมาจนถึงนี้เลยค่ะตอนนี้ใส่ trim ให้กับบ้านแบบนี้ก่อน trim อาจจะใช้เป็น trim สีเทาๆเนอะให้มันตัดกับแบบว่าขาวดำบ้างด้านในบ้านนะเราจะเอาต้นไม้เนี่ยมา line up ไว้รอบๆอาจจะเอาไว้ตรงนี้1แล้วก็ตรงนี้อีก1ซึ่งจะทำให้มันเหมือนกัน กับทั้งสองข้างเลยอันนี้1แล้วก็อันนี้1หลังจากนั้นเราจะเอาพุ่มอันนี้นะคะมาเล่นไปกับรั้วเรานี่เอามาซ้อนรั้วเราแบบนี้ซ้อนไปแบบนี้พอทำได้แล้วหน้าบ้านเราก็จะดูโออาขึ้นมาเนาะทีเนี้ยด้านหลังบ้านด้านข้างบ้านไม่มีเลยใช่ปะเราอาจจะต้องหาต้นที่แบบว่ามีความสูงสุดใจขึ้นมาเช่นต้นนี้เป็นต้นให้เขานะคะได้มาอยู่ข้างๆบ้านเราก็จะได้บ้านออกมาสภาพแบบนี้นะเหมาะแก่การต่อเติมบ้านมากเลยนะคะเพราะว่าทำไมเพราะว่าบ้านเล็กมากแม่อ่ะทีนี้ด้านหน้าบ้านเนี่ยต้องมีละต้องมีบ่อน้ำพุคุณผู้ชมมันจะไม่มีได้ยังไงบ้านคนรวยอาจจะเป็นทรงนี้แล้วก็เลื่อนเข้ามาแบบนี้เอ้าเราทำเกินเหรอไม่เป็นไร ถูกแล้วนี่ เรางงอะไรวะทำไมหมีมีเขางงเก่งจังนะคุณผู้ชมพอทราบไหมคะทำไมเขาถึงงงเก่งเอ้าสร้างผิดจะเอา fountain ไม่ใช่เอาสระว่ายน้ำนี่สร้างสระว่ายน้ำหน้าบ้านเฉยเลยเอาเป็นบ่อน้ำพุใช่ขอบมันก็จะต้องสีดำละมุแล้วมันจะต้องสีดำอันไหนดีอะอุ้ยของ spa day ก็คือสวยนะลงมาทาสีในบ่อให้เขาก่อนนะคะเราจะใช้เป็น brick ที่มันมีความเงาใช้เป็นอันนี้ละกันสีดำพื้นก็ใช้เป็นตัวเดียวกันแบบนี้ไปเลยไหนขึ้นมาดูด้านบนโอเคเยี่ยมโซยในน้ำพุมันก็ต้องมีน้ำพุสิคะเราว่าเอาแค่ลูกตุ้มอันเดียวก็พอคุณผู้ชมให้มันดูแบบว่าก็มันมีอะไร minimal style นะคะ แท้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 อยู่เลยเติมพุ่มไปข้างๆบ้านนะคะต้นอันนี้อาจจะได้ใช้ในบ้านหลังนี้แล้วเพราะว่ามันดูแบบว่าจักกระดุยหัวใจดีอะคุณผู้ชมมันดูแบบว่าอะไรก็ไม่รู้อะดูบ้านแบบหลอนๆน่ะหลอนจริงนะบ้านอะดูสีแบบอึมครึมซึ่งเขาไม่ได้ request สีมานะคะหมีหมีทำของหมีหมีเองนะนี่เราก็ใส่เข้าไปให้เป็นเหมือนตรงเนี้ยเป็นสวน เข้ามาไม่ได้นะจ๊ะหน้าบ้านตรงนี้เราทำเป็นที่ปิ้งย่างก็แล้วกันนะคะเราจะได้มีที่ลงขยะให้เขาอ่ะมันจะได้ดูแบบว่าmake sense หน่อยปิ้งย่างเสร็จแล้วก็ทิ้งลงขยะไปเลยนะซึ่งขยะเราอาจจะเอามาไว้ด้านนอกบ้านแถวนี้ไม่ไว้ในบ้านไปเลยจะได้ง่ายกับ gameplay ด้วยนะคะเอาขยะวางไว้คู่กัน2อันมีที่ปิ้งย่างแล้วก็มีชิงช้าไว้แกว่งไกวด้วยนะคะงั้นขยะเหลืออันเดียวพอไม่งั้นอ่ะมันกินกันไปหมดเลยอะขยะขยับไป งั้นขยะเอาไปไว้นอกบ้านนะคะแล้วเอาตู้ปิ้งย่างมาไว้ตรงนี้ <laughs> ชิงช้าสำคัญกว่าค่ะขยะอาจจะอันตรธานมาอยู่ฝั่งนี้ก็ได้คุณผู้ชมนี่นี่อยู่ตรงนี้แอบไว้แล้วก็มีโต๊ะไว้ปิกนิกกันด้านหน้าบ้านสักกลุ่มหนึ่งเก้าอี้เก้าใจเอ่ยมันก็ต้องดูดีหน่อยอะ ดูวางผิดวางถูกอ่ะฝั่งนี้มันก็โล่งๆเนอะเราใส่เก้าอี้อะไรไปให้เขาหน่อยดีกว่าเก้าอี้ที่นั่งอยู่ในสวนใช่อาจจะเป็นเก้าอี้ตัวนี้ Terrain Paint เราจะเล่นเป็นแบบนี้นะเอาตัวก้อนกรวดก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วก็ทำให้มันฟุ้งๆไว้นะคะทีนี้เราจะทำให้มันแบบว่าเหมือนฟุ้งกระจายออกมาจากข้างๆ pathway ตรงเนี้ยคุณผู้ชมข้างๆแบบว่าตัวที่บ้านเราได้ปักลงไปนะคะแบบนี้แค่นี้พอหลังจากนั้นก็จะใช้ตัวนี้ตัวที่เป็นแบบว่าดินทรายอะไรเงี้ยเอามาทำให้มันดูนวลเนียนขึ้นมากกว่าเดิมพอเราได้ดั่งใจฝันแล้วเราก็อาจจะเอา mailbox สักอันหนึ่งที่ดูดีดูดีหน่อยดูเข้ากับบ้านเราเอามาไว้ด้านหน้าบ้านแบบนี้นะคะเลื่อนว่ายเลื่อนให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะที่ควรอ่ะไม่ก็หันหน้าอย่างนี้เลยก็ได้แกหันหน้าอย่างนี้ไปเลยใครลืมติดไฟนอกบ้านอาจารย์นะสิจัดนะสิก็เลือกเป็นไฟสีดำตัวนี้ไว้ด้านข้างอันนึงแล้วก็เติมข้างนี้อีกอันนึงบ่อน้ำพุก็ควรจะต้องเติมนะไม่งั้นมันจะวิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธออาจจะเติมเป็นสี่มุมเมืองแบบนี้แบบนี้แล้วเราก็เปิดมาเช็คตอนกลางคืนนะคะว่าผีหลอกกุ๊กกูหรือเปล่าไม่นะก็โอเคเลยนะสวยเลยนะทีเนี้ยมันจะสวยกว่านี้ถ้ามันมีอะไรรู้ป่ะคุณผู้ชมมีไฟที่ line up อยู่ตามทางเดินไฟมาจากของ Desert Lux Kit นะคะถ้าเราเอามันมาแปะไว้อย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันจะสวยมากอาจจะต้องมาตรงนี้ไล่กันไปแบบนี้แล้วก็ลองปิด grid ดูนะว่าสวยไหมเฮ้ยโอเคว่ะโอเคเลยว่ะคุณผู้ชมเราไปนำซิมมา play test บ้านหลังนี้กันดีกว่าค่ะนำซิมมาถึงบ้านและใช่ฝนตกค่ะแล้วก็เอา MCCC ออกไปเพราะฉะนั้นเราโกงไม่ได้นะว่าให้บ้านนี้มันอากาศแจ่มใสอะแต่ทีนี้ขอลองนั่งชิงช้าก่อนเลยว่าใช้ได้ไหมคุณหมีมีรบกวนด้วยเพคะนี่คือหมีมีร่างปัจจุบันนะเพราะว่าตอนนี้คือผมสั้นแบบนี้เลยนะคะทุกคนไปเข้าไปสู่บ้านของเราไม่ใช่เข้าไปขนาดนั้นนะหมีมีหมายถึงว่าเข้าที่มาถึงตรงเนี้ยหมีมีนั่นแหละนั่งไปนั่งไปแกว่งไปแกว่งได้นะบาร์บีคิวทำได้แน่นอนนะคะเพราะว่าที่มันเหลือเยอะมากไปเราเข้าไป play test ในบ้านกันพอเราเข้ามาแล้วดูสิว่าถ้าหมีมีเขา sit ตรงนี้แล้วทีนี้เขามา channel surf จะได้ไหมโอ้โหคุณผู้ชมดูบ้านดิดูบ้านดิวิ่งตาลีตาเหลือกมาเลยจ้าบ้านแบบว่าฮารุฮารามาเฮามาคงฮงฮู อุ้ยดูทีวีได้ขอบคุณค่ะไปจุดเตาไฟหน่อยจุดได้ไหมอะเตาผิงไม่ใช่เตาไฟ <laughs> ไปจุดเตาผิงหน่อยมีมีเดินไปแล้วก็ไปจุดบ้านใหญ่จัดๆคุณผู้ชมบ้านสูงจะจัดตัวคนเหลือกระปิ๋วเดียวมีจุดดีๆเผาเด้อยังไม่ได้ save เด้อขอบคุณค่ะหลังจากนั้นลองมาทำกับข้าวดูนะคะว่าเขาจะทำกับข้าวได้ไหม have lunch แล้วก็กินเป็น mac and cheese ค่อยๆเดินไปในบ้านขนาด 10x10 ที่มีความหรูหรามากๆเลยหยิบของออกจากตู้เย็นได้ใช่และซิมก็ต้องเอาเข้ามาทำในเคาน์เตอร์นี้เนาะต้องเหลือไว้ให้เคาน์เตอร์หนึ่งนะคะเราก็เลยไม่ได้แต่งเติมอะไรลงไปในเคาน์เตอร์นั้นเลยให้เขาทำกับข้าวไปเนี่ยพอเขาทำเสร็จเขาก็จะมาเทไว้ตรงนี้แต่ทีนี้เขาไม่ต้องกินนะเดี๋ยวจะล้างให้เลยโอเคทีนี้ช่วยมา test หน่อยว่าเก้าอี้ตัวนี้เข้าไปนั่งได้ไหม น่าจะนั่งได้นะใช่นั่งได้แล้วมานั่งตัวนี้ดิ MHEEMEE นั่งได้ปะนั่งได้งั้นมานั่งตัวนี้ด้วยแล้วก็มาเล่นคอมให้ดูนะคะว่าคอมพิวเตอร์ตัวนี้เราก็สามารถเล่นได้ปะเล่น Brick Block ปุ๊บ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 ขอบคุณมากที่โชว์ให้ดูนะคะว่าเล่นได้ชอบวิดีโอเกมดีค่ะตรงนี้ก็นั่งได้เช่นกันนะคะเอามานั่งให้คนดูเขาดูหน่อยเยี่ยมต่อไปมา relax ฝั่งนี้ได้ชัวร์ๆฝั่งเนี้ยแต่ไอฝั่งเนี้ยมันจะได้หรือเปล่า มันกระดึบมาเองเฉยเลยออกมาก่อนลงมาก่อนทีนี้ถ้าเราอยู่ในซอกแคบอันนี้เราเดินมาตรงนี้ได้ไหมอ่ะเดินได้ป่ะคุณผู้ชมอ่ะงั้นเดินกลับมา relax ฝั่งนี้ใหม่ขอ test อีกทีนึงเยี่ยมค่ะตู้เสื้อผ้าก็ต้องใช้การได้แน่นอนนะคะมาเรามา test ห้องน้ำให้ดูกันด้วยนั่งชิงช่องได้เรียบร้อยกดชักโครกดีมากเป็นคนดีมากทำความสะอาดล้างมือได้นะคะแล้วก็ดูสิว่าจะอาบน้ำได้หรือเปล่ามันก็รู้อยู่แล้วว่าทำได้ใช่ปะเย้โอเคทำเสร็จแล้วอุ๊ยลืมแต่งห้องน้ำอีกห้องนึง คุณผู้ชมทำไมเราเป็นคนแบบนี้วะเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะก๊อปไปทุกอย่างเลยนะคือเราสร้างนานมากอะบ้านหลังเนี้ยเพราะว่าหนึ่งเลย layout อะมันแบบว่ามันงงกับเราใช่ปะเราก็เลยสร้างนานอะแต่เราไม่ได้นานอะไรแบบว่าวางของเลยนะเรานานตรงที่เราตั้งใจวาง layout นะคะคุณผู้ชมแต่ทีนี้พอ เราทำ layout เสร็จห้องน้ำก็เลยไม่ทำไปโดยปริยายเดินมาดีว่าเข้าไปใช้ได้หรือเปล่าไปมิมิเข้าไปเยี่ยมค่ะเข้ามานะคะแล้วก็นั่งชิงช่องตรงนี้ได้แล้วก็คิดว่าน่าจะล้างมือได้ใช่เยี่ยมไปเลยคุณผู้ชมบ้านขนาด10 คูณ 10หรูหราเขาเขียนมาให้แค่นี้เลยนะก็ลงจบที่บ้านหลังนี้นะคะกับอากาศที่ฝนตกแล้วก็มีก็เฟอเฟอฟ้าไปนิดนึงขอบคุณที่ติดตามกันมากๆเลยถ้าชอบกดไลค์หรือว่าจะไปแชร์ให้เพื่อนได้รู้จักช่องเรามากขึ้นคุณมีจะขอบคุณมากๆหรือว่าใครแชร์แล้วก็ขอบคุณมากๆมากๆเลยนะคะขอบคุณที่ช่วยทำให้ช่องมันค่อยๆโตค่อยๆโตกันไปโตไปด้วยกันนะเพราะว่าเรามี challenge หาทำอีกประมาณ200บวกๆนะคะใช่แล้วมันยังคง200ต่อเพราะว่าในทุกๆการลงคลิปของคุณมีอ่ะจะมีคุณผู้ชมค่อยๆมาทยอยขอกันไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มพูนกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นใครขออะไรไว้ถ้าได้ดูคุณมีจะดีใจมากเพราะว่าเราตั้งใจทำให้ท่านจริงๆอ่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปพร้อมคุณหมีมีที่ดูรายการกุ๊กกูกุ๊กกูหรือเปล่าไม่รู้อ่ะดูการ์ตูนค่ะดูการ์ตูนอยู่ในทีวีของเขานะคะขอบคุณที่ติดตามมากๆวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย